สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยถึงเรื่อง ปฏิบัติการจิตวิทยานะครับ ซึ่งก็ทำกันมานานแล้ว แล้วก็ ทำกันมาโดยตลอดนะครับ เป็นปฏิบัติการจิตวิทยาใน ระดับ ประเทศ หมายถึงในระดับแบบสากลนะครับ คือทำกับประเทศอื่นนะ พูดง่ายๆนะ อย่างง่ายๆก็อย่างไทยเราอย่างเงี้ย เราก็สร้างภาพความเกลียดชัง ประเทศเพื่อนบ้าน ทางด้านตะวันตก แล้วก็สร้างการดูถูก ประเทศเพื่อนบ้านทางด้านตะวันออกนะครับ เช่นบอกว่าเป็นพี่น้องกัน แต่เราเป็นพี่นะ เขาเป็นน้อง เขาก็ไม่ยอมนะครับเขาก็บอกว่ากูไม่ได้เป็นพี่น้องกับมึง แล้วมึงก็ไม่ใช่เป็นพี่กูแน่นอนนะ เราเท่าเทียมกัน หรือย้อนไปสมัยโบราณนะ จักรพรรดิจีนเนี่ยฮ่องเต้ส่ง จดหมายมาถึงเทนโนะก็คือจักรพรรดิญี่ปุ่น จักรพรรดิญี่ปุ่นก็ตอบกลับไปว่า ข้าคือจักรพรรดิแห่งอาณาจักรตะวันออกถึง จักรพรรดิแห่งอาณาจักรตะวันตก ก็คือแสดงความเท่าเทียมกันนะ เพราะว่าทางจีนเขาจะยกตัวว่าเขาเป็น เหนือกว่าญี่ปุ่นอ่ะ วันนี้ก็พอดี เปิด YouTube นะครับ ก็เจอภาพยนตร์ ญี่ปุ่นนะครับ เขาได้ลูกสาวเป็นเมีย ความสัมพันธ์ลับๆจึงเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ลับ ระหว่างพ่อกับลูกสาว เมื่อเธอเป็นทั้งเมียและลูก จังไรไหมครับ อันนี้สร้างจากนิยายขายดีของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ก็พอดีไปเจอ เหตุฆาตกรรมในมหาวิทยาลัยที่เกาหลีนะครับ ก็คือผู้หญิงเมานะ นักศึกษาสาวเมาแล้วนักศึกษาชายก็ ต้องสงสัยว่าจับโยนลงมาจากตึกหรือเปล่านะ มีการถ่ายคลิป ขณะที่จะ ลวนลามขืนใจอะไรก็แล้วแต่นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันขืนใจหรือไม่ขืนนะ หรือว่ามันยังไงมันเล่นกันยังไง อาจจะเล่นท่ายากริมระเบียงหรือเปล่าหรือยังไงก็อันนี้ก็ไม่ทราบนะ <coughs> คือจะมา เล่าว่า ประเทศญี่ปุ่นกับประเทศเกาหลีเนี่ย คือจริงๆก็ทุกประเทศนะครับแต่ว่าวันนี้จะยกตัวอย่างญี่ปุ่นกับเกาหลีเพราะว่ามันเด้งขึ้นมาให้ผมดูเองนะ มันไม่ใช่ดีอย่างที่เราคิดครับ นะ มันไม่ใช่ไอ้ภาพที่เราเห็นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ที่เราเห็นที่เขาพยายามจะให้เราดูอ่ะแล้วพยายามจะยัดเยียดให้เราอ่ะคิดว่าเขาเป็นแบบนั้นแล้วการทำแบบเขาเนี่ยคือแบบที่เขายัดให้เราดูเนี่ยคือดีคือเจ๋งอ่ะ สุดท้ายเนี่ย มันกลับสะท้อนเข้าไปหาตัวเขาเองนะ ซึ่งผมก็พูดหลายทีแล้วว่า ไอ้ปฏิบัติการทางจิตวิทยาแบบนี้สุดท้ายอ่ะคนที่มันทำอ่ะมัน จะโดนเอง ก็อย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ความวิปริตไอ้ความบ้าบอไอ้ความแบบไม่เข้าท่าเนี่ยมันเยอะ เยอะจนขนาดว่าคนญี่ปุ่นหลายคนที่ผมรู้จักเขา ไม่อยากอยู่ญี่ปุ่นคนเกาหลีหลายคนเขาไม่อยากอยู่เกาหลีเพราะว่ามันทุเรศมาก มันอุบาทมากเกินไปแล้วนะฮะ การ์ตูน ภาพยนตร์ เนี่ยแหละครับคือปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่เขา ส่งไปให้ประเทศอื่น แฝงไป นะ แล้วสุดท้ายอ่ะ แน่นอนแหละครับ เหมือน คุณยิงปืนอ่ะยิงปืนลูกซองแรงๆอ่ะ มันได้ผลแต่คุณก็เจ็บไหล่ เหมือนกันคุณจะต้องได้รับผลอะไรสักอย่างหนึ่ง เนาะประมาณนั้น จริงๆแล้วอาจจะพูดในแบบทางฟิสิกส์ก็ได้ว่า แรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยานะครับตาม กฎของนิวตันข้อหนึ่งนะ คือคุณทำอะไรคนอื่นน่ะ คุณก็ได้รับผลแบบนั้นนั่นแหละ เช่นอ่ะคุณชกกำแพงปั้งมือคุณก็เจ็บ นะ คุณลองคิดดูสิว่า มันมีหนังแบบนี้ออกมาเหรอ หนังที่แบบว่าพ่อกับลูกสาวเอากันเนี่ยเหรอเป็นนิยายด้วยแล้วขายดีด้วยเหรอ แล้วคุณเอามาให้คนต่างชาติดู มันได้เหรอครับ แล้วเอาจริงๆนะ ไอ้เรื่อง วิปริตพวกนี้แบบว่าล่อกันในบ้านน่ะมั่วกันในบ้านน่ะ คนญี่ปุ่นหลายคนน่ะพูดให้ผมฟังนะว่ามันมี จริงๆแล้วมันมีในระดับที่เขาได้ยินมาจริงๆ มัน เพราะอะไร เพราะว่ามันมี มีความพยายามที่จะยัดไอ้เรื่องพวกนี้ไปใส่ประเทศอื่นสุดท้ายตัวเองได้เอง การ์ตูนที่มันลามกจกกระเปรต ที่มันทะลึ่งคุณเฮ้ยทะลึ่งน่ารักมันไม่น่ารักนะครับมันค่อยๆซึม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 เข้าไปว่าเนี่ยไอ้การทำลามกแบบนี้ทำได้ทำลามกแบบนี้ทำได้ คุณถ้าคุณเกิดทันสมัย ผมนะอยู่ประถมอย่างเงี้ยมันจะมีการ์ตูนอะไรที่ชอบเปิดกระโปรงเด็กนักเรียนหญิงอะ แล้วมันพยายามจะสื่อว่ามันเป็นเรื่องน่ารักอะ เปิดทำไมวะผมไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจตั้งแต่เด็กแล้วนะแล้วพอพูดถึงเรื่องนี้ใช่มันเปิดทำไมแต่ว่ามันมีการ์ตูนพวกนั้นออกมา เข้ามาในประเทศเราแล้วก็ทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องน่ารักผมคิดว่าถ้าอายุประมาณผมเนี่ยน่า จะเคยเห็นนะเคยหรือเคยได้ยินเรื่องเด็กผู้ชายชอบเปิดกระโปรงผู้หญิง เปิดกระโปรงนักเรียนหญิงอะไรแบบนี้ มันก็อันตรายกับประเทศอย่างเรานะแต่ว่าที่อันตรายกว่าคือประเทศเขาเองนั่นแหละ ภาพยนตร์เกาหลี ผมสังเกตมาตั้งแต่เมื่อประมาณ20ปีก่อนแล้ว แล้วก็พอดีผมก็ รู้จักคนเกาหลีหลายคน มันจะมีภาพ มีลักษณะมีเรียกอะไรดีอะ มีสูตรสำเร็จของมันคือเมา ตกเย็นต้อง เริ่มเมาแล้วเมาแล้วก็ เฮฮาปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้แล้วก็เมาเละนะหรือถ้ามีความทุกข์ก็เมา มีความสุขก็เมา เมาตลอดแล้วคนเกาหลีก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แล้วก็ การทำอะไรที่มัน รุนแรงอ่ะ มันแบบว่าจะต้องมีแก๊งอาชญากรมีอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราลองดูหนังเกาหลีดูแล้วกันครับ มันก็จะมีไอ้พวกนี้แหละมีแบบแก๊งมีลูกพี่มีอะไรเอา มาเฟียไปเรียน ไปเป็นนักเรียนอะไรของมันอ่ะผมก็ แต่จะเรื่องไหนก็ตามนะครับมันจะต้องมีการกินเหล้าเมา ซึ่งเขาก็พยายามจะยัดให้เราว่า เนี่ย เอามาฉายในบ้านเรา ออกบ้านเราแล้วก็นักเรียนเราจะได้เมาไง คือถามว่า ปกตินักเรียนนิสิตนักศึกษาของเราเนี่ย เมาไหมเมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยเมากันนะครับแต่เดี๋ยวนี้เมากันเยอะนะครับคือมันกลายเป็นวัฒนธรรม ที่ถูกแทรกเข้ามาแล้วว่าเรียน เสร็จเนี่ย ต้องไปกินเหล้า ต้องไปปาร์ตี้สังสรรค์ ซึ่ง ไม่เอาคำว่าหมูกระทะเกาหลีอะครับมันก็คือวัฒนธรรมอันนี้ที่ถูกแทรกเข้ามา มันไม่ได้มีแต่หมูกระทะครับอย่างน้อยมีเบียร์แน่นอนครับมีเหล้าหรือเปล่า แต่ที่แน่มีเบียร์แน่นอน คุณลองไปดูตามมหาวิทยาลัยร้านแถวๆมหาวิทยาลัยมันจะมีลักษณะเนี้ยแล้วมันไม่ใช่ว่า เด็กเลิกเรียนแล้วกลับบ้าน เด็กเลิกเรียนแล้วไป ทำงานพิเศษเด็กเลิกเรียนแล้ว อ่านหนังสือทำโจทย์ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้กลายเป็นเหมือนเกาหลีไงครับเลิกเรียนแล้วก็ต้องไปเมา พอเมา แล้วก็เกิดเรื่องแบบเนี้ย แต่เห็นไหม สุดท้ายอ่ะผลมันไปตกกับเขาเอง เขาพยายามบอกว่าอันนี้มันดีมันถูกมันเจ๋งมันเท่แต่สุดท้ายอ่ะ ไอตัวของคนของเขาเองนั่นแหละที่โดนนะ มันก็ เนี่ยผมเปิดเห็นแล้วแบบอะไรของมันวะ พ่อมีอะไรกับลูก มึงบ้าไปแล้วอ่ะ แล้วก็ไอ้แบบ เกาหลีเนี่ยมันมีปัญหาเยอะญี่ปุ่นก็เยอะเยอะจริงๆ อ่ะก็ มาบ่นๆ จริงๆอยากจะมาเตือนภัยครับว่า คุณอย่าไปรับอะไรแล้วเวลาจะรับเนี่ยเรา พิจารณาดีๆเพราะว่า เขาอ่ะ แม่งมันบ้าบอมากอ่ะพ่อมีอะไรกับลูกอ่ะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ควร จะมีเป็นหนังด้วยซ้ำแม้แต่เป็นนิยายมันก็ไม่ควรจะมี มันได้เหรอครับฮะพ่อมีอะไรกับลูกแล้วคุณมาทำเป็นว่ามันน่ารักเนี่ย กับไอเนี่ยอะไรเนี่ย ฆาตกรรมในนั่นน่ะโอ้ไม่เข้าท่า จริงมหาวิทยาลัยเนี่ยมันควรจะเป็นที่ ที่ปลอดภัยใช่ไหม แต่ว่าแม้แต่ที่ทำงานเขาก็มีปัญหากันเยอะครับ คือ ถ้าคุณดูซีรีส์เกาหลีนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะแต่เมื่อก่อนมันออกโทรทัศน์ไงก็พอได้เห็นบ้างอะเนาะก็ มันก็เป็นแบบเนี้ย มันจะต่างจาก ประเทศอื่นนะเนาะ มันไม่ค่อยเป็นเรื่องสร้างสรรค์น่ะ อ่ะเอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ